อ่าก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ เอ่อ อิโนสุเกะ
เที่ยว ไป รีวิว ไป Channel
สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะ มารีวิวสั้นๆ เอ่อ กาชาปอง yaiba อันนี้นะครับ ก็ เป็นถุงอย่างแพ็คกันของจีนมาเลยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของแท้นะ ทางร้านนี้ผมซื้อบ่อยครับใน Shopee ถ้าอยากได้ร้านก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ แล้วก็จริงๆน่าจะยังมีของอยู่ จริงเหมือนหายากนะ แต่ว่ายังมีของอยู่ครับในร้าน ก็เขาบอกเป็นเวอร์ชันแรก ซึ่งผมไม่รู้นะ ปัจจุบันมีกี่เวอร์ชัน แต่ทางร้านเขาขอทิ้งไข่น่าจะเป็นเรื่องของของการขนส่งของจากมาทางจากญี่ปุ่นนะครับ ก็มีตัวหลักหมดเลย แล้วก็มีตัวเพิ่มอีกตัวนึงคือเสาหลักไฟนะครับ ที่ทุกคนกำลังดู แล้วก็กำลังอินเหมือนผมเนี่ยแหละครับ อ่า ก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ เอ่อ อิโนสุเกะ เสาหลักไฟ แล้วก็เซนอิสึครับ เออ ไม่รู้ผมออกเสียงชื่อผิดหรือเปล่านะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ของแท้ครับ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างชัวร์ นี่ครับ แล้วก็มีใบปิดให้ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแกะไปดูพร้อมๆกันเลย เริ่มกันที่ อ่า พระเอกของเราเลยนะครับ ทันจิโร่นะครับ แกะเลย เนซึโกะ เสียงของ เอ่อ เซนิสึนี่คือลอยมาเลยครับ คำว่าเนซึโกะจัง โอเค นี่น้อง น่ารัก ไป <laughs> นั่งกอดเข่า แล้วก็เนซึเกะ พี่หมูป่าของเรานั่นเอง หน้าหวานอย่างกับผู้หญิง จริงผมชอบมากเลย character ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็มีเซฟเขามีสามชิ้น มีหัวด้วย น่าจะเป็นการใส่ไปเฉยๆ นี่น่ารัก โอเค ต่อไปเป็นเสาหลักไฟพระเอกของเราที่ผมชอบมากเลยนะตัวเนี้ย ใครยังไม่ได้ดูหนังนี่รีบไปดูได้เลยนะครับ จริงๆมันเป็น การ์ตูนที่ดีมาก นี่ อืม เรียบร้อย อันนี้เป็น ใบ ปิด โอเค เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นวิดีโอนิ่งๆแล้วกันครับ ก็อาจจะได้เห็นแต่ชัดว่า หน้าตาเป็นยังไง จริงๆผมรีวิวเลยแล้วกันก็ได้ครับ <coughs> จากการดูเบื้องต้นก็ เป็นปกติครับของงาน งานของแท้ก็ตามครับ แต่ว่าผมยังไงก็ค่อนข้างมั่นใจว่าดีของจีนแน่นอนของเลียนแบบนะครับ ก็ การลงสีก็ จากราคาผมว่ามันก็โอเคนะ โอเคแล้วล่ะสำหรับกาชาปองเนาะ มีฐานมีอะไร มันก็จับดูมันก็ดูพรีเมียมกว่าของปลอมครับ อืม ผมเคยดูของปลอมมาอยู่เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นไง แต่ว่าถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ระวังหน่อยแล้วกันครับ <coughs> ผมสั่งผมได้มาหลักร้อยนะ ไม่ไม่ไม่ถึงพันทั้งหมดนี้เลยห้าตัว ซึ่งจริงๆกาชาปองในตู้ที่ไทยที่เคยเห็นก็คือประมาณสองร้อยบาท กับประมาณสองร้อยบาทต่อตัว ซึ่งเราก็อาจจะได้ซ้ำด้วยเหมือนกัน แต่นี่คือเราได้ครบมาเลย ก็ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับผม โอเค งั้นก็ ให้คะแนนจากเต็มสิบก็จากราคาจากอะไรด้วยผมว่าผมให้ประมาณเจ็ด คะแนนแล้วกัน ขอหักการมีสีเปื้อนมีสีอะไรนิดๆหน่อยๆครับของตัว เสาหลักไฟนิดนึง ตัวอื่นก็ไม่ได้แบบมองผ่านก็ไม่มีผลอะไรไม่ได้แบบรู้สึกว่าเออน่าเกลียด โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบวิดีโอรวมๆอีกทีหนึ่งมาดูกันนะครับถ่ายคลิปโอเคงั้นผมฝาก subscribe channel ไว้ด้วยนะครับ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。